สวัสดีครับ วันนี้อู่ธีรพลพาไปลองไม้นะครับมื้อนี้ กับรถที่งานนะครับ พร้อมที่จะออกจาก สวนแล้วครับ <coughs> กัดก็ อำเภอเดชอุดมนะครับมื้อนี้ สี่คันนะครับ ก็ใส่คันละบ่หลายนะครับ เพราะว่าไม้เบิดนะครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ยังอีกหนึ่งคันนะครับ เตรียมส่งนะครับมื้อนี้นะครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ